รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วย
นะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภประจำเดือนเมษายนนะครับนะก่อนอื่นก็กราบสวัสดีปีใหม่ไทยเรานะฮะวันสงกรานต์วันมหาสงกรานต์วันที่14เมษายนก็ขอให้ทุกท่านเที่ยวสงกรานต์อย่างมีความสุขเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับดาวพระจันทร์เนี่ยจะใช้เวลาในการเดินประมาณ2วันครึ่งนะครับนะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสังคมพี่น้องนะครับการติดต่อมิตรสหายอะไรต่างๆสำหรับชาวราศีพฤษภนะก็จะได้เป็นการวางแผนว่าช่วงไหนเราจะ สังคมให้คุณนะครับหรือว่าสังคมให้โทษนะครับนะหรือคนใกล้ชิดให้คุณคนใกล้ชิดให้โทษหรือการติดต่อประชาสัมพันธ์สื่อโซเชียลอะไรต่างๆนะให้คุณให้โทษเราประมาณไหนนะก็ไว้ดูนะครับเอาละนะก็ในช่วงนะครับของวันที่1ถึงวันที่3เวลา 5:53 น.นะดาวเจ้าเรือนสหชะของเรานะครับก็วิ่งเข้าไปอยู่ในราศีพิจิกนะที่เราเรียกว่าภพปัตตนินะเขาเรียกว่าสหชะปัตตนินะครับจะเป็นช่วงที่ตัวเราเองเนี่ยนะครับนะเราจะสนิทสนมนะครับกับเพื่อนฝูงกับ เพื่อนที่คบกันมานานๆนะเราจะมีความรู้สึกว่ารู้สึกโอเคด้วยนะในกรณีที่ต่างคนต่างมีแฟนก็คือจะมีมิตรที่ดีต่อกันนะครับแต่สำหรับคนที่เป็นโสดนะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เพื่อนหรือคนที่รู้จักกันมานานๆนะเป็นคู่ครองนะอาจจะมีการลักษณะเปิดเผยเรื่องของความรู้สึกกันว่าชอบอะไรเงี้ยก็ได้นะเพราะคำว่าสหชาติปัตตานีเนี่ยเขาเรียกมีคู่เป็นเพื่อนนะครับหรือคนที่เคยคบกันมานานๆเนี่ยนะครับมาเป็นคู่ใจหรือบางคนช่วงนี้เราจะเป็นช่วงที่เราเข้าสังคมบ่อยนะครับแบบเอะอะเอะแล้วก็งานเลี้ยงเอะอะเอะอะก็เข้าสังคมอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอยู่เกี่ยวเรื่องตรงนี้นะครับนะเอาละต่อไปนะครับดาวเจ้าเรือนสหชะวิ่งเข้าไปในราศีธนูในวันที่3ถึงวันที่5เวลา 8:22 น.เขาเรียกว่าสหชะมรณะให้ระวังเกี่ยวเรื่องของการติดต่อประสานงานนะครับหรือเดินทางอะไรอาจจะมีเหตุขัดข้องนะอาจจะไม่ได้ดังใจนะฮะก็ขอให้นะอดทนไว้นะครับอย่าไปประมาณว่าหัวเสียหรืออารมณ์เสียนะครับ ก็ขอให้มีสติมากๆนะฮะเพราะเวลาดาวจันทร์ตกภพมรณะเนี่ยมักที่จะหัวร้อนง่าย นะครับหรือเสียเหลี่ยมคนง่ายเพราะดาวจันทร์เป็นดาวเรื่องของความรู้สึกเนาะนะครับเวลาไปตกมรณะเนี่ยบางครั้งเราเองก็อาจจะเสียเหลี่ยมคนนะก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นะครับต่อไปสหชะนะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภะในราศีมังกรอันนี้ให้คุณนะวันที่5ถึงวันที่7 11:33 น.ช่วงนี้เรามีเกณฑ์ที่จะได้คนที่มีศักยภาพนะครับ มารู้จักหรือทำความรู้จักนะครับที่จะเป็นให้คุณกับเราในอนาคตที่เราจะไปติดต่อประสานงานหรือทำอะไรบางคนก็มีเกณฑ์ที่เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะผู้ที่มีอำนาจบารมีที่จะช่วยผลักดันเราในเรื่องต่างๆนะครับนะก็ถือว่าดีนะครับนะก็มีเกณฑ์ที่จะเข้ากลุ่มเข้าสังคมที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะครับหรือมีชื่อเสียงได้หมดนะครับเอาละต่อไป นะดาวเจ้าเรือนสหชะวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีกุมเขาเรียกว่าภพกัมมะนะสหชะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกัมมะนะในราศีกุมในวันที่7ถึงวันที่9 16:11 น.นะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยนะครับจะพบปะผู้คนค่อนข้างจะมากมายนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานระบบของสายงานนะครับเราก็ดูซิว่าระบบที่เราเข้าสายงานที่เราเข้าเนี่ยพอที่จะเกื้อหนุนหรือเกื้อกูลอะไรเราบ้างนะฮะเพื่อให้เราประสบ ผลสำเร็จในหน้าที่การงานคือบางทีเราเข้าสังคมเราก็ต้องดูนะว่าสังคมที่เราเข้าปุ๊บเนี่ยนะให้ผลดีให้ผลเสียก็คือเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยเลือกดูนะถ้าในกลุ่มเพื่อนฝูงที่มันไม่ค่อยดีไม่ค่อยอะไรเราก็นะครับ ออกมาหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่านะฮะดาวพฤหัสเราเดินดีแล้วนะและการที่ ดาวจันทร์เดินเข้ามาเจอดาวพฤหัสเนี่ยก็เหมือนเราเจอทั้งคู่ธาตุเราเจอทั้งคู่มิตรนะครับถ้าเราเลือกคนที่ดีมีศักยภาพก็สามารถผลักดันเกี่ยวเรื่องหน้าที่การงานคุณได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดเราเลือกที่ เขาเรียกไงอ่ะไม่ค่อยดีนะบางครั้งก็จะทำให้เราเกิดเรื่องเกิดราวได้เช่นกันนะครับผม เอาละต่อไปเข้าไปในราศีมีนนะครับนะอันนี้ให้คุณมากนะครับในวันที่9ถึงวันที่12นะเวลา 5 ทุ่ม 7 นาทีและได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ที่แปลว่าหอมดอกบัวนะช่วงเนี้ยนะเพื่อนฝูงสังคมจะให้คุณกับดวงชะตานะเวลาเรานึกไม่ออกบอกไม่ถูกก็ลองปรึกษาเพื่อนฝูงพี่น้องท้องเดียวกันนะก็ลองดูนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูในพื้นดวงเดิมด้วยนะว่าบางคนเนี่ยพี่น้องดีก็ปรึกษาได้บางคนเนี่ยพี่น้องเบียดเบียนหรืออะไรเงี้ยเราก็ไปปรึกษาเพื่อนแทนนะหรือไปปรึกษาใครก็ได้นะที่เรารู้สึกว่ามันเป็นมิตรที่พอจะช่วยเหลือเราได้นะจะให้คุณกับดวงชะตาไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่เพราะคำว่าสหชาไปลาภะเนี่ยเขาเรียกว่าเพื่อนให้โชคสังคมให้โชคคนสนิท ชิดเชื้อคนใกล้ชิดเนี่ยจะให้โชคนะครับนะหรือบางคนชอบเสี่ยงโชคก็ให้เพื่อนหรือคนสนิทเนี่ยนะครับเสี่ยงโชคหยิบลอตเตอรี่อะไรก็ได้นะครับแล้วก็มาให้คุณอย่างนี้ก็มีเกณฑ์นะครับที่จะมีโชคนะเอาละต่อไปสหชวินาศนะครับก็เข้าไปในราศีเมษวันที่12ถึงวันที่14เวลา 8:24 น.ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้อง งดเข้าสังคมหน่อยนะครับเป็นช่วงที่เราอาจจะต้องอยู่บ้านนิดนึงนะหรือ พักผ่อนนะครับมาบางคนนี่กินเที่ยวทุกวันนะครับช่วงนี้อาจจะต้องพักผ่อนนิดนึงนะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะไม่ค่อยให้คุณเท่าไหร่นะเวลาสหชาติไปวินาศเนี่ยนะมันได้หลายคนใกล้ชิดหักหลังพี่น้องท้องเดียวกันทำให้อึดอัดใจเพื่อนสนิทที่เคยคบกันมานานก็หักหลังหรือทำให้เรารู้สึกเสียอารมณ์เสียความรู้สึกอันนี้คือกรณีแรงๆนะแต่ถ้าเกิดทั่วๆไปเนี่ย เราไม่ค่อยได้ดังใจอ่ะอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนิดๆหน่อยๆนะทำให้รู้สึกอารมณ์เสียอะไรประมาณนี้นะครับนะเอาละต่อไปนะเข้าไปในราศีพฤษภนะในวันที่14ถึงวันที่17นะครับเวลา 19:34 น.อันนี้สหชะทับรักเลยนะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราค่อนข้างจะเนื้อหอมนิดนึงนะจะเป็นคนแวะเวียนเข้ามาหานะมีเพื่อนฝูงทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะก็จะแวะเวียนเข้ามาหาหรือเป็นที่รู้จักของสังคมนะจะเป็นช่วงที่เรามีชื่อเสียงเป็นช่วงที่เราโชว์ power อะไรต่างๆแต่ต้องเป็นในเรื่องดีๆนะถึงจะให้คุณนะครับเพราะว่าดาวจันทร์ได้ตำแหน่งมหาอุดเวลามันขึ้นสูงนะครับนะเวลาลงก็ลงต่ำเหมือนกันนะแต่ว่าเด่นในเรื่องของการบริการช่วยเหลือนะครับเอาละต่อไปนะครับดาวสหชะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระนะการเงิน ในราศีเมถุนในวันที่ 17 ถึงวันที่ 19 เวลา 7:11 น.นะเขาเรียกกระดุมพระขอโทษทีสหชามากระดุมพระเนี่ย นะครับก็มีเกณฑ์ที่เราจะ มีลู่ทางนะในเรื่องของหารายได้นะครับจากสังคมหรือสังคมเนี่ยนะเอาเงินเอาทองมาให้บางคนเนี่ยค้าขายบางคนขายสินค้าบางคนไลฟ์สดบางคนก็ ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยทำให้คนรู้เห็นประมาณนี้นะก็ทำให้เกิดเงินเกิดทองนะแต่บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเสียทองให้กับคนใกล้ชิดคนสนิทสนมได้เช่นกันต้องดูว่าทักษะตอนนั้นเนี่ยเป็นการกินีหรือเปล่านะครับถ้าเป็นก็มีเกณฑ์ที่จะเสียหายนะครับกับคนใกล้ชิดได้เช่นกันนะครับเอาละต่อไปนะดาวพระจันทร์นะครับมาอยู่ในราศีกรกฎนะในช่วงของวันที่ 19 ถึงวันที่ 22 17:31 น.นะสหชาเป็นเกษตรช่วงนี้นะจะเป็นช่วงที่ สังคมเนี่ยให้คุณกับเราเต็มที่เลยนะแล้วก็โยกหน้าด้วยนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าโยกหน้าถึงลัคนาเนี่ยจะให้คุณกับดวงชะตาและเป็นเกษตรตาที่ดีแล้วมีเกณฑ์ที่จะได้เพื่อนแท้นะครับมิตรที่ดีมิตรสหายที่ดีสังคมที่ดีนะครับอะไรต่างๆนะครับถ้าเกิดในช่วงนี้นะก็ถือว่าจะให้คุณกับดวงชะตาโดดเด่นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การเดินทางการติดต่ออะไรต่างๆจะให้คุณกับดวงชะตานะครับต่อไปในราศีสิงห์ในวันที่ 22 ถึงวันที่ 24 นะครับเวลา 01:45 น.สหชะพันธุช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า เป็นช่วงที่ ขยายนะครับมิตรสหายนะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยเข้าหาคนง่ายนะครับเป็นช่วงที่เรามีความจริงใจกับคนอื่นนะครับรักใครคบใครมีเพื่อนมีฝูงเนี่ยรักเสมือนญาติเสมือนพี่น้องคือพูดง่ายๆมีความจริงใจให้กับนะครับหลายๆคนนะถ้าเกิดคนที่รับน้ำใจเราแล้วเขาเป็นคนดีก็จะกลายเป็นมิตรที่ดีต่อกันนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนเนี่ยที่มีเล่ห์มีเหลี่ยมคุณก็ต้องดูให้ออกนะครับบางทีอาจจะเอาความหวังดีของเราเนี่ยไปแปลเป็นลักษณะประมาณอื่นอย่างเงี้ยเราก็ต้องระมัดระวังอาจจะเสียใจได้แต่ก็นะโดยทั่วๆไปแล้วก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะครับเอาละต่อไปสหชะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะในช่วงของ วันที่ นะครับได้ตำแหน่งราชาโชคด้วย24ถึงวันที่26นะเวลา 7:31 น.ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่บุตรหลานลูกน้องนะผู้ใต้บังคับ บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาของเรานะ เชื่อฟังนะครับและเราเองก็เป็นที่รักนะของลูกน้องอะไรต่างๆนั่นแสดงว่าตัวเราเองเนี่ยจะต้องเข้าอกเข้าใจกันละกันเนาะมีอะไรก็ให้คำปรึกษาอะไรประมาณนี้นะจะให้คุณกับดวงชะตาเป็นช่วงที่ ก็ต้องบอกว่ามีความจริงใจให้กันถึงจะให้คุณกับดวงชะตานะครับเพราะว่าสหชาติเนี่ยแปลว่าสังคมความสนิทสนมใช่ไหมพอไปอยู่ในเรื่องของปุตตะเนี่ยมันแปลว่าการขยายกลุ่มมิตรก็ได้นะที่มีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเนี่ยนะครับก็จะให้คุณกับดวงชะตานะเพราะว่าได้ตำแหน่งราชาโชคก็คือพูดง่ายใจแลกใจอ่ะถ้าเกิดใครเข้ามาในช่วงนี้นะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับเอาละต่อไป นะดาวพระจันทร์เข้าไปในราศีตุลวันที่26ถึงวันที่28เวลา 11:21 น.ช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับนะสหชาอริเนี่ยคนใกล้ชิดคนสนิทสนมเนี่ยมักจะสร้างปัญหานะครับทำให้เราเดือดร้อนไม่รูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่งบางคนก็หักหลังบางคนก็ทำให้เสียความรู้สึกบางคนก็มายืมเงินยืมทองนะครับบางคนก็เอาเป็นว่าไม่ค่อยให้คุณกับดวงชะตาเท่าไหร่เนาะประมาณนี้เอาละนะครับหลังจากนั้นก็วันที่28ถึงวันที่30เวลา 16:31 น.นะครับอันนี้ก็อ่านไปแล้วนะครับก็ละนะก็สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับดาวจันทร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนสหชะที่แปลว่าการติดต่อเราก็ดูว่าเราจะติดต่อเดินทางประสานงานอะไรยังไงเข้าหาผู้คนอะไรยังไงมีมิตรอะไรเงี้ยนะดาวช่วงไหนเดินดีให้คุณก็นะครับลองดูนะครับเอาละหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับหากท่านใดถูกใจก็ขอความกรุณากดหัวใจกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะก็ขอให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละเที่ยวสงกรานต์ให้มีความสุขนะครับผมเกตุ9ฮินดูทารอท สวัสดีครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวขออนุญาตนะครับรีวิวสินค้านิดนึงนะฮะอันนี้คือเป็นสินค้าที่ร้านต้นทองแกลเลอรี่เขาส่งมาให้ผมนะครับนะคืองานเนี่ยจะละเอียดชดช้อยมากนะครับเนี่ยดูนะฮะ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้งานเนี่ยสามารถวาดได้ตามจินตนาการที่ คุณลูกค้านะครับอยากได้เลยนะไม่ว่าจะตกแต่งรีสอร์ทไม่ว่าจะไปไว้ในห้องพระนะห้องรับแขกหรืออะไรเนี่ยมีจินตนาการยังไงสามารถที่บอกแล้วก็คุยกับร้านต้นทองแกลเลอรี่ได้นะครับนะคืออันเนี้ยนะครับร้านต้นทองแกลเลอรี่เขาส่งมาให้ผมนะครับเนื่องจากว่า จะมาให้ไว้ในห้องพักผมนะอันนี้ผมขอเลข9นะครับไป3ชิ้นนะเพราะผมชื่อเกต9ฮินดูทารอทผมก็จะชอบเลข9เป็นพิเศษ นะฮะก็จะมีนะฮะความชดช้อยความละเอียดนะฮะดูเนี่ยฮะ สวยงามมากนะครับนะฮะเนี่ยครับเขาเรียกว่าทำออกแบบมาได้ประทับใจจริงๆนะฮะและดูความละเอียดชดช้อยนะฮะดูความอ่อนโยนนะครับเห็นไหมอันนี้คือทางนี้นะลวงไปทางนี้นะส่วนอีกอันนึงนะก็ลวงมาอีกข้างนึงเห็นไหมทั้งที่เป็นเลข9เหมือนกันนะเนี่ยออกแบบมาได้ดีมากแล้วอันใหญ่เนี่ย นะทำเป็นหัวพญานาคเลยนะฮะและดูมิติของหัวพญานาคนะเป็นซ้อนเป็นมิติแบบเป็นชั้นๆนะ ที่ออกแบบมาได้สุดยอดจริงๆนะฮะแล้วเกล็ดก็เป็นเกล็ดเลยนะดูนะครับนี่คือการรังสรรค์ของศิลปินนะฮะนะครับเพราะผมบอกว่าผมอยากจะได้เลข9ก็ผมชื่อเกต9ท่านก็เลย นะฮะเอามาให้ผม3นะฮะ3ชิ้นเลยนะและงานเนี่ยชดช้อยมากนะครับสวยงามมากเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่จะไว้ในห้องพักหรือตกแต่งเพิ่มเติมตามฮวงจุ้ยอะไรต่างๆนะสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อ มาได้ที่นะครับต้นทองแกลเลอรี่นะครับแล้วก็ ID Line ก็ต้นทองแกลเลอรี่นะแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ก็ไปติดต่อกับนะฮะเจ้าของร้านเองเลยไม่ต้องผ่านผมนะครับแล้วก็บอกว่ามาจากร้านเกตเก้าก็อาจจะได้ราคาที่พิเศษขึ้นนิดนึงนะครับผมนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับนะงานสวยมากนะครับผม ครับสวัสดีครับ